คนที่มาจากสังฆมณฑลเชียงใหม่แบบพ่อแต่มาอยู่บ้านเณรที่นี่นะครับ เรามาฟังแรงจูงใจครับว่า ทำไมเหตุใดถึงอยากเข้าบ้านเณรเพื่อเป็นพระสงฆ์อะไรยังไงครับ
ครับก็ขอสวัสดีคุณพ่อนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ผมนะครับชื่อ ทรงชัยเขาเชยนะครับ มาจากสังฆมณฑลเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ผมเรียนอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ก็ ผมนะครับก็มาจากหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ที่อยู่บนดอย แต่ก็อยู่ในเมืองนิดหน่อยนะครับ มีรถสัญจรได้เข้าถึงอยู่นะครับ ก็ตอนแรกนะครับผมประมาณป.5 ป.6 เนี่ยนะครับ เป็นคนที่แบบขี้เกียจสวดภาวนามากครับ วันอาทิตย์นี้คือแบบ ไม่อยากเข้าวัดนะครับ แต่ว่า ก็มี น้านะครับที่ชอบพาไปบ่อยๆนะครับ พาไปเข้าวัด แต่ ผมก็รู้สึกแบบบ่นตลอดนะครับบ่นในใจนะครับบอกว่า ทำไมต้องเข้าวัดวันอาทิตย์เข้าแล้วมันได้อะไรยังไงประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับตอนนั้นว่าทำไมถึงคิดแบบนี้ด้วยความเป็นเด็กด้วยแหละมั้งครับ ที่อยากจะตื่นมาดูการ์ตูนประมาณนี้ครับ ไม่อยากเข้าวัด และทีนี้ พออยู่มาวันหนึ่งผมเรียนจบป.6 ครับ จากโรงเรียนรัฐบาล ผมก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนไปเรียนต่างจังหวัดบ้างนะครับ อยากไปอยู่โรงเรียนประจำ ตอนแรกครับผมคิดว่าผมอยากเรียน2ที่ครับ ที่หนึ่งคือโรงเรียนอยู่ที่จังหวัดตากครับ แต่ว่าไม่ใช่บ้านเณร ตอนแรกผมไม่รู้หรอกครับว่าบ้านเณรเป็นยังไง แล้วก็ ไว้ทำอะไรครับ ผมก็ เลือกอีกที่หนึ่งก็คือมีรุ่นพี่ครับ เข้าบ้านเณรอยู่ก่อนแล้ว2คน ผมก็เลยเลือกที่จะตามเขาไปครับ พอเลือกที่จะตามปุ๊บ วันไปเรียนก็รู้สึกเฉยๆครับ พอไปถึงหน้าโรงเรียนปุ๊บ คิดอย่างเดียวในใจครับว่า เปลี่ยนใจทันไหมตอนนี้ คือมันรู้สึกแบบ อยากกลับบ้านครับ คิดถึงบ้านมากๆ พอไปถึงปุ๊บ สิ่งแรกที่คุณพ่อ อธิการให้ทำคือถอนหญ้าหน้าบ้านเณรครับ ถอนหญ้าบ้านเณร แล้วก็ ช่วงนั้นเป็นช่วงซัมเมอร์ ก็ทำใจลำบากครับ ว่าหมู่บ้านผมเนี่ยไปกันแค่2คนเข้าบ้านเณร ช่วงนั้นยังไม่มีพี่ๆขึ้นไป เรียนกันแค่ม.1 นะครับผม เรียนไป1อาทิตย์แล้วก็พี่ๆก็ตามมานะครับ ช่วงแรกก็ ปรับตัวยากครับ ปรับตัวยากมัน ทำให้เรารู้สึกว่า คิดถึงบ้านมาก การที่เราไม่เคยออกจากบ้านแล้วก็ไม่เคยไปค้างแรมที่ไหน มันทำให้เรา ลำบากใจครับ ไหนจะเรื่องการเรียนที่แบบ เราเรียนไม่ค่อยได้เงี้ยครับ ประมาณนี้ พอ อยู่ไปพักหนึ่งก็ รุ่นพี่ก็มา ผมก็เห็นรุ่นพี่คนหนึ่งครับ เขาแบบโอ้โหดูเท่มาก เขาเล่นอิเล็กโทนนะผมรู้สึกแบบ อยากเล่นตามเขามาก เวลาเขาเล่นเนี่ยเขารู้สึก มีคนชมเขาเยอะครับ ว่าทั้งบ้านเณรนะครับ ตอนนั้นน่าจะมีคนเล่นเป็นแค่คนเดียว ผมก็เลยแบบอยากเป็นเหมือนเขาบ้าง ผมเลยเลือกที่จะลองเล่นลองฝึกนะครับ ตอนแรกก็ยากอยู่นะครับ พอไป เรียนไปเรียนไปมันต้องค่อยๆซึมซับอะครับ พอซึมซับปุ๊บก็ เรียนรู้เรื่อยๆเรียนรู้เรื่อยๆจน ทำได้นะครับ แต่กว่าจะได้มามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ พอ จบม.1 ปุ๊บขึ้นมาม.2 ก็ ปกติดีครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ที่ไม่ปกติคือตอนจบม.2 ครับ พระคุณเจ้าวีระให้สามเณรเชียงใหม่ทุกคนกลับมาอยู่ที่ลำปางครับ ย้ายมาจากเชียงรายกลับมาอยู่ที่ลำปางนะครับ แยกเป็นสังฆมณฑลเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่นะครับ ตอนนั้นผมรู้สึกลำบากใจครับ เพราะว่ามันเริ่มรู้สึกผูกพันกับโรงเรียนเก่าที่เชียงรายนะครับ มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเสียใจนะครับเหลือแค่ปีเดียวเราจะจบแล้วนะครับ ทำให้ รู้สึก แย่เหมือนกันนะครับ พอไปถึงปุ๊บ ก็ต้องปรับตัวใหม่ครับ ปรับตัวใหม่ให้เข้ากับสภาพแวดล้อม แล้วก็ การเรียนที่นั่นด้วยครับ เพราะว่าการเรียนแต่ละที่มันไม่เหมือนกันครับ ของที่เชียงรายมันจะยากกว่าของที่ลำปาง เอ๊ะไม่ใช่ ขออภัยครับ จากที่ลำปางมันจะยากกว่าที่เชียงรายนะครับ ก็ทำให้แบบรู้สึกเครียดกว่าเดิมครับ แต่ก็ผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ หลังจากจบม.3 ผมก็ ตัดสินใจมาอยู่ที่บ้านเณรนี้อีกรอบหนึ่งครับ เข้าบ้านเณรยอแซฟ ตั้งแต่ม.4 ถึงปัจจุบันครับ ก็เหมือนเดิมครับ เข้ามาปุ๊บก็ทำใจอีกแล้ว เพราะว่าการเรียนที่นี่ยากกว่าเดิม2เท่านะครับ ยากแบบ เกือบติดศูนย์เอาตัวไม่รอดเลยนะครับ แต่ ด้วย การที่เราส่งงานบ่อยๆ แล้วก็ มีความรับผิดชอบในตัวเองจากบ้านเรียนเก่าสอนมาแล้วก็ทำให้เรามาปรับตัวและมาใช้ในที่นี่ได้ครับ ครับ ผมก็ อยากจะฝากน้องๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัดสินใจมาบ้านเณรก็เชิญชวนนะครับ ช่วงเดือนตุลานะครับ จะมีค่ายกระแสเรียกนะครับ ใครอยากมาก็มาได้นะครับผมขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือครับ เราสังเกต